จริงๆขอบคุณที่โอกาสเราพรีเซนเตอร์มิโซซ่าค่ะ รู้สึกจริงๆใจฟูมากค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณที่ใจฟูนะ ไม่ใช่พี่จองและคัลแลนที่ใจฟูนะ เพราะแฟนๆทุกคนใจฟูกันหมดถูกต้องไหม ปรบมือให้กับ M150 Sparkling หน่อยได้ไหมฮะที่เลือกสองคนนี้ปรบมือได้ไหมฮะ ขอบคุณ M150 Sparkling ด้วยนะครับ ที่เลือกพรีเซนเตอร์มาได้โดนใจแฟนๆ มากๆ เลยนะครับ เอาละฮะ ไปต่อเขาอะไม่ได้มองว่าเป็นตัวเลข 150 แต่เขามองเป็นตัวอักษรก็เลยเป็น MISO เลยเรียกว่า มิโซ
โซ
ซึ่งภาษาเกาหลีมิโซก็คือ
ยิ้มครับ
รอยยิ้มนั่นเองก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเชียร์ ปรบมือหน่อยปรบมือ